ไปหยังมา บุญเลาะ
ไปใช้คนละครึ่งเมื่อกี้ มันสิสิ้นปีแล้ว มันสิหมดแล้ว ของเจ้าล่ะใช้แล้วติ
บ่ทันได้ใช้แล้ว ใช้บ่เป็นจักเทื่อ บ่เคยใช้
คือบ่ใช้
ใช้บ่เป็น ใช้ให้แหน่
ห่วย
เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เฮ็ดบ่เป็น
แม่น
ในเป๋าตังอะนะ เอ้า เจ้ามีเป๋าตังบ่ซั่น
ก็มี
ไส
เด้
มีเงินจักบาท มีฮอด 200 บ่
มี 200 พอดี
ไส คนละครึ่งว่าติ ใช้บ่เป็นว่าติ
แม่น บ่ทันได้ใช้
100 หนึ่ง
เออ
ข้อย 100 หนึ่ง
เออ
ใช้ได้เด้นี่คนละครึ่ง
เอ้า ใช้จั่งใดวะ เอาห่าเอ้ย หลอกเอาเงินกูอีกแล้ว โอ้ย มาเสียเปรียบบ่าวไก่อีกเถอะเนาะ บัดนี้นะ ซ้ำมาหลอกเอาเงินกันตัวนี้แหม ห่าหัวล้านเอ้ย